มันยาวต้องเปิดทีละวาล์ว ติดวาล์ว ติดวาล์วทุกหัวนะ ทุกเส้น ให้มันเปียกอันนี้ก่อน ให้ดินมันเปียกก่อน พอดี ไม่แรงมาก เหลือเส้นกลาง ซื้อมาไม่พอ <laughs> เดี๋ยวค้างคาวนี่ลงโกยลงไป